ฮ่าฮ่าเทศกาลฮาโลวีนครั้งนี้เนี่ยมันต้องสนุกอย่างแน่นอนเชียว เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราได้รวมฆาตกรโหดๆมาไว้ในเกม The Sims ไว้แล้ว โอ้โห ดูสิ ใครรู้จักฆาตกรทั้งหมดนี้บ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีใครบ้างที่มางานนี้ เพราะว่างานนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าต่อตอปิโดเนี่ยได้จัดงานฮาโลวีนที่โหดสุดๆไปเลย เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าฆาตกรทั้งหมดเนี่ยที่ต่อตอปิโดเอามารวมกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับวันนี้ <laughs> เย้สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเอ่อพิสดารหน่อย คือมันเป็นธีมฮาโลวีนใช่ไหมไหนๆก็รวมฆาตกรมาแล้ว ครั้งนี้เราจะทำบ้านเป็นหนึ่งต่อหนึ่งกัน เออ คือเอ่อจะอธิบายง่ายๆก็คือเหมือนแบบเป็นบ้านหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ คือเป็นบ้านแค่บล็อกเดียวเท่านั้น ซึ่งปกติบ้านเนี่ยที่เราจะสร้างอ่ะก็จะสร้างกว้างๆหน่อยใช่ไหมมันจะมีพื้นที่ แต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่คล้ายๆเหมือนลิฟต์เลย เออ เหมือนเราอาศัยอยู่ในลิฟต์นะครับ แต่ว่าครั้งนี้จำลองเป็นบ้าน แล้วเอาฆาตกรอ่ะมารวมแล้วทำ challenge กัน ซึ่งใครจะมีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายนะ เราก็ต้องไปดูกันนะครับว่าใครจะแข็งแกร่งที่สุด คือตอนนี้เราก็กำลังจะประกอบร่างก่อน แต่ว่าเราต้องทำให้มันอยู่ในธีมฮาโลวีนด้วย เออ เพราะไหนๆฆาตกรก็มารวมกันแล้ว ผนังนี่เราจะปูเป็นใยแมงมุมแทนนะ เพราะว่าเรานึกถึงฆาตกรนี่ก็ต้องนึกถึงบ้านเก่าๆโทรมๆเออเหมือนกำลังจะพังแล้ว เออ เพื่อนๆคิดเห็นเหมือนกันไหมหรือว่าฆาตกรมันมีแบบสมัยใหม่ด้วย ตอนนี้นะครับก็เหล่าฆาตกรก็ยืนรอไปก่อนนะครับ รอผมสร้างบ้านได้เสร็จก่อนทุกคน คือข้างในบ้านเนี่ยมันแคบมากแล้วใช่ไหมข้างนอกเราก็จะทำเป็นล้อมรอบแม่น้ำเลย เออ เผื่อใครเบื่อๆเนี่ยสามารถมาว่ายน้ำได้ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันน่าจะอึดอัดน่าดูเชียว แต่ว่าถ้าใครตดเนี่ย เออไม่น่าจะรอดนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราว่าถ้ามันเป็นแบบว่าสระน้ำอย่างเงี้ยมันดูธรรมดาไปใช่ไหมเพราะเหล่าฆาตกรมาเนี่ยมันต้องเป็นสระน้ำสีเลือด เออ เดี๋ยวเราจะทำสระน้ำเป็นสีแดงนะ โอเค เดี๋ยว skip ข้ามการตกแต่งไปก่อนแล้วกันวืบตะดานเป็นยังไงครับสระน้ำเลือดทุกคน โอ้โห เข้ากับฮาโลวีนมากๆ มีฟักทองด้วย คือไม่แน่ใจนะว่าทำไมวันฮาโลวีนต้องมีฟักทอง เออ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาแล้วนะครับ เกือบจะเสร็จประมาณเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวเราวางหมูผีไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยว หมูผี มันหมูค้างคาวหรือเปล่าเนี่ย เออ มันมีปีกค้างคาวด้วยทุกคน คิ้วๆน่ารัก อ่า แล้วก็มีหมีนะครับ เป็นเจ้าหมีโครงกระดูก โอ้โห เห็นหลายคอมเมนต์เนี่ย อยากจะให้มีเจ้าหมีอยู่ในแบบว่าพวกเกมสร้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอามาไว้ใน The Sims แล้วนะทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราฆาตกรเนี่ยจะไม่ไหวแล้วนะ แสดงว่าอยากจะเข้าบ้านของต่อตอร์ปิโดแล้วล่ะสิ อีกไม่นานพวกแกจะได้ทำ challenge ในบ้านหลังนี้ และใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ย ก็จะได้รับรางวัล เอ่อ เอ่อ ยังไม่ได้คิดเลย <laughs> อ้าว ตอนนี้นะครับ granny กับเอ่อเฟรดดี้คูเกอร์ก็คุยกัน บอดี้ก็คุยกับโจ๊กเกอร์นะครับ เป็นพันธมิตรกันซะงั้นตอนนี้ ยังไม่มีใครขึ้นบ้านเลยนะครับ มัวแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละ เออ ดู granny สิ granny ไปเล่นกับมันทำไม มันคือฆาตกรโหด เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ granny มันก็คือฆาตกรไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรครับ คือผมเชียร์ granny กับบอดี้นะ อยากให้ชนะใน challenge ครั้งนี้มากๆเลย อ้าว บอดี้มาคุยกับ granny แล้วครับนะเป็นไงบ้างอ่ะ สบายดีไหม เอ้าตัวเขียวมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว ตัวเขียวมาสวดมนต์อยู่นะครับ ตอนนี้ โจ๊กเกอร์มันคุยกับใครน่ะ เดี๋ยวไม่มีเพื่อนหรือไง มาคุยเมาส์กับ granny อยู่นั่นแหละ โอ้โหมีเซลฟี่ตัวเองด้วย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุยกับบอดี้ไม่พอมาคุยกับ granny นะครับ โจ๊กเกอร์ โอ้โอเค challenge ครั้งนี้ดูซิว่าใครจะขึ้นบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครขึ้นเลย เออ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ penny wise ไปไหนเนี่ย หรือว่าขึ้นบ้านไปแล้วทุกคน อ๋อ นั่นไง วิ่งแบบจ็อกกิ้งอยู่ <laughs> ไม่มีใครอยากจะขึ้นบ้านเลยนะครับตอนนี้ ว่าที่นี่มันช่างน่าเบื่อจริงๆเลย กลับดีกว่าไม่อยากจะ challenge บ้านต่อตอร์ปิโดแล้ว <laughs> จะบอกว่าที่นี่เนี่ย เข้ามาแล้วเหล่าฆาตกรเนี่ย ออกไม่ได้นะจ๊ะเพราะเราได้ทำการเอาหมูค้างคาวเนี่ยมาขวางเอาไว้ <laughs> เหล่าฆาตกรก็เลยแบบออกไม่ได้ทุกคนดู ตอนนี้ดูเหมือนว่าโจ๊กเกอร์กำลังเดินขึ้นไปทุกคน เดินเป็นคนแรกด้วย โอ้โห สุดๆไปเลยสุดยอดเลยนาย เออว่าแต่ทำไม เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก มันอยู่ข้างนอก <laughs> ไม่ ไม่เป็นไรครับ โจ๊กเกอร์ยังอยู่ในการแข่งขันนะครับ เอส ซี พี เดี๋ยวก็เข้ามาเอา granny เข้ามาร่วมแจมแล้วอ๋อนี่ห้องเล็กนิดเดียวคุยกันได้ยังไงเนี่ย ไม่อึดอัดตายเลย <laughs> โอ้โห ยังเข้าไม่ได้นะครับ อยากรู้ว่ามันเข้าได้กี่คน อ่ะ ลองดู penny wise สามคนแล้วนะครับ มาเมาส์กันในนี้ เราว่าเนี่ยระเบิดตูมในนี้แน่เลย เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก ไปอยู่ข้างนอกทำไม โอ้โห โอ้อันนี้หิวนะครับ ดูเหมือนว่า penny wise จะหิว อ้าว granny อยากเข้าโรง <laughs> อะไรกันเนี่ย เหล่าฆาตกรพวกนี้ มันช่างตลกดีเหลือเกิน เอาแล้วตอนนี้เริ่มเช้าแล้วนะครับทุกคน ดูเหมือนว่าจะมีคนโดนเผา ไม่ โจ๊กเกอร์ โอ้โห โจ๊กเกอร์ได้สลบไปแล้ว สลบหรือตายเนี่ย <laughs> ไม่นะ โอ้โห เสียผู้เล่นไปอีกหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้บอดี้ยังอยู่นะครับ เอ่อแล้วเหลือใครอีกบ้างนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นใครกำลังดิ้นอยู่อ่ะ granny ทุกคน granny โดนเผาแล้ว โอ้ อุตส่าห์เชียร์ โอ้โห ไม่นะ ฮ่าฮ่าตอนนี้กติกาได้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว เราจะไม่ให้ผู้เล่นคนไหนออกไปได้เลย จนกว่าจะมีคนชนะนะทุกคน ฆาตกรได้ทรมานผู้อื่นมาเยอะแล้ว ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาทรมานฆาตกรกับผี <laughs> อะไรเนี่ย นี่เป็นการเอาคืนใช่ไหมทุกคน มา โอ้ดูเหมือนว่าเฟรดดี้คูเกอร์ อะไรอะโดนเผา เอื้อเรียบร้อยครับเฟรดดี้คูเกอร์ไม่ไหวแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นใคร เฮ้ยแฟรงเกนสไตน์อย่าบอกนะว่า ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดยมทูตมาแล้วครับ บอดี้เดินมาดู อ๋อแฟรงเกนสไตน์ยังอยู่นะครับ ส่วนบอดี้ยังไงต่อ บอดี้เจรจาขอที่นอนนะครับ โอ้โห ยังมีเวลามานอนอีกเหรอเนี่ยยมทูตมาแล้วนะ ไม่ ดูสิ บอดี้ขอร้องนะครับ เอาไงต่อแฟรงเกนสไตน์ไปแล้ว หรือว่าพวกนี้ พวกนี้จะไม่ไหวนะครับ ตอนนี้นะครับฆาตกรก็เหลือน้อยเต็มทีแล้ว มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ บอดี้สู้เขานะ เอาชีวิตให้รอด เอา เดี๋ยว หลับ แล้ว บอดี้หลับทุกคน เหลือใครบ้างเนี่ย โอเค เห็น penny wise เดินผ่านนะครับ ยมทูตก็เตรียมมารอรับชีวิตเอ่อฆาตกรที่นี่แล้ว เอาเฟรงเกนสไตน์ไปแล้วนะครับ ดู หรือว่าฆาตกรที่แท้จริงนั่นก็คือ penny wise นั่นเอง เพราะว่าข้างล่างเนี่ยก็ไม่มีใครนอกจาก penny wise กับเจฟคิลเลอร์นะสองคนนี้แหละคือฆาตกร เอาชายแก่ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก ร้องไห้นะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ มีคนสลบอยู่ข้างนอก หรือว่าจะเป็นฝีมือของชายแก่แล้วร้องไห้ซะเอง อ่าดูเหมือนว่าบอดี้จะไม่ไหวแล้วนะครับ ได้ฟุบลงไปตรงคาบันไดเลย <laughs> แล้วก็มีผียืนมองอยู่นะครับ เหมาะสมจริงๆเลยอยู่ข้างหลุมศพอันนี้ penny wise เดินมาดูนะครับ เป็นยังไงบ้างนาย อ่ะ ตอนนี้เหลือใครบ้างเนี่ย โอ้เหลือน้อยเต็มทีแล้ว เออแจ็คเดอะคิลเลอร์ยังอยู่ บอดี้ยังอยู่ penny wise ยังอยู่นะครับ โอ้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครจะชนะแล้วเนี่ย เดาไม่ออกแล้วตั้งแต่ granny ไป ตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุแล้วนะครับ เอส ซี พี กับ penny wise เนี่ยดูเหมือนจะเถียงกันทะเลาะกันนะครับ ว่าใครเป็นฆาตกรที่โหดกว่า โอ้ตีกันแล้ว ไม่เจฟเดอะคิลเลอร์ไม่สนใจเลยนะครับ โอ้ใครจะอยู่ใครจะไป ไม่นะฆาตกรทะเลาะกันนี่เป็นเรื่องที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย แต่ทะเลาะกันแล้วแล้วเจฟเดอะคิลเลอร์ทำอะไร <laughs> เดี๋ยวมาช่วยหยุดกันก่อน โอ้ไม่ เรียบร้อยครับ อะไรเนี่ย เอาหยุดตีกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะตกลงกันด้วยดีนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าบอดี้ทำไมหลับ งอ Pennywise เป็นอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะบาดเจ็บจากการต่อสู้กับ เอส ซี พี เมื่อกี้
Oh my god!
โอ้โห ชายแก่โหดเอาเรื่องเลยนะ ไปแล้วล่ะครับ Pennywise ได้กลับลงท่อไปแล้ว ไม่ต้องโผล่ออกมาอีกเลย อยู่ในท่อนิรันดร์กาล เอาแล้วไง ชายแก่หาเรื่องบอดี้แล้วนะครับโอ้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า บอดี้ไม่มี skill อะไรเลย นอกจากครูคณิตศาสตร์นะครับ <laughs> โอ้แย่แล้วหนีเจ้า เอส ซี พี มันแล้ว เอส ซี พี ชายแก่เป็นอะไรที่โหดมากๆทะเลาะกันอีกแล้วทุกคน <laughs> โอ้ไม่นะ แล้วเหล่าวิญญาณก็มาเชียร์นะครับ ดูเฟรดดี้ครูเกิลเข้ามาแล้วครับ เอาแล้วละครับ ตอนนี้เราก็ได้แชมป์เรียบร้อยแล้ว เป็น เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก นั่นเอง ที่อยู่รอดกับบ้านที่แคบที่สุดในโลกของต่อตอร์ปิโด โอ้โห ไม่นะ เออรางวัลนี่ก็ไม่ได้คิดนะ เอาไปเลย หมูกระทะแบบทั้งชีวิตเอาเดี๋ยว Pennywise Pennywise อยากมีส่วนร่วมนะ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับ The Sims ในวันฮาโลวีนนั่นเอง ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับต่อตอร์ปิโดด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไปและบาย